สวัสดีครับผมแมงครับฟูชาแนลนะเราก็มาถึงที่บขสเก่านะครับเนาะก็มากับพี่ฟัลลี่นะฮะน้องก็หลังไลฟ์สดนะครับที่ผมบอกว่าผมง่วงนะ เอฟ ซี อ่านะครับเป็นจังหวะเดียวกันนะครับพี่ฟัลลี่ก็มาเรียกผมนะครับเพื่อที่ไปทำธุระเนาะแล้วก็เรื่อง To Move ด้วยนะครับนะลืมไปว่ามีธุระนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยแล้วบอกว่าผมง่วงนะ เอฟ ซี เนาะนะครับมากับพี่ฟัลลี่นะครับพี่ฟัลลี่ก็จะโทรหา เอฟ ซี นะฮะเนาะซึ่งมาจาก
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีนะครับนะอ่านี่นะครับไม่ว่าไม่รู้ว่า เอฟ ซี คนนั้นอยู่ไหนนะอยู่ตรงไหนนะฮะนี่นะครับบขสเก่า
เขาบอกว่าอยู่ร้านยาใช่ไหมร้านยาก็นี่แหละ
เรื่องร้านยา นี่ร้านยาขายยิ่งยงเภสัชนะครับนี่นะ เอฟ ซี รับโทรศัพท์ไปเนาะนะฮะ
ทำไมไม่รับโทรศัพท์
นี่เราเดินมาใช่ไหมใช่เปล่าใช่คน
คนนี้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้นะฮะนี่คนนี้ <laughs>
เดา
เพราะว่าไม่เคยเห็นหน้าตานะ เอฟ ซี นะอ่าไม่รับโทรศัพท์นะฮะ
ไม่น่าใช่นะคนนี้
นะครับนะครับก็ไม่เห็นรับโทรศัพท์เนาะติ๊กตักติ๊กตักเอายังไงดีกันเนาะเนี่ยฮะเราหากันก่อนนะครับเผื่อเข้าห้องน้ำหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะเนาะหรือว่าเขาเอาไว้ในกระเป๋าแล้วไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์นะฮะ
อืมสายไม่ว่างแล้วอ่ะ
ลองโทรใหม่นะพี่
อืมโทรสวนกัน
เรามองดูหาคนหลายๆคนนะครับที่บอกว่าคนที่บอกว่าอ่าท่าทางรอนะครับรอเรารออ่าพี่พลลี่อย่างนี้นะฮะนะ
อ้าวสายไม่ว่างโทรสวนกันหรอ
ลองวางก่อนนะไม่รู้ติดหรือเปล่านะฮะไม่รู้ว่าเขาจะรับสายไหมหรือว่าโทรสวนกันนะฮะ
อืมเขาโทรกลับมาพอดี
รอดูกันครับมาไกลนะฮะจากกาญจนบุรีนะครับผม
อืมโทรหาทำไมไม่ทำไมไม่ไอ้นี่วะ
อันไหน
อุ้ยรถจะออก
ต้องไปจอดตรงไหนนะดูก่อนฮะอันนี้รถจะออกนะสิเอาล่ะ
จ้าถามเลย อยู่ไหนถ้าพูดถามโทรศัพท์
อยู่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่อยู่ตรงหน้าร้านขายยาเนี่ยจ้าตรงตรงข้ามกับสายใต้เก่านะคะ
ฮะ
ที่ที่มีรถนาวาตะกนจอดอยู่สองแถวอะค่ะ
อ๋ออ๋ออยู่ตรงนั้นใช่ไหมใช่
นาว่า
นะว่า
เนี่ยรถเรามาถึงแล้วเนี่ย
อ่ารถมาถึงแล้วนะครับ
ค่ะรถอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อ่านี่
นี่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  รถฟอร์จูเนอร์ที่
อ๋อเห็นนี่แหละเสื้อลายๆนี่เห็นแล้วครับผม นี่แหละ
รถรถที่เลี้ยวเข้ามานี่เหรอคะ
ครับครับใช่แล้วครับนะ
ค่ะ
อ่าสี่สี่สี่สองหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า
ครับผม
เออขอบใจมาก
อ่านะครับ
จ้าค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็ลงไปต้อนรับนะอ่านะครับ อันนี้ครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่ะน่ารักจังเลยคุณพัลลี่เนี่ย
รับ <laughs>
อ่ะอ่ะ
อืม
เปิดเปิดเปิดให้ยายเขาหน่อยลูกเออ
ครับได้ได้ครับ
โอ้ยรถก็รกเถอะเนอะ
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอุ้ยน่ารักที่สุดเลยอะ
อืม นี่ก็มาถึงแล้วนะฮะ
ไม่รู้จะนั่นใครยากมาติดต่อทางตั้มทางตั้มเขาก็ให้เบอร์ไว้
อ่า อืม อืม
เขาเขาไอ้
กำลังทำบ้านให้ใครอยู่น่ะ
งาน จ้า ให้ที่ถ่าย
อืมน่ารักจังเลย
ครับ
รถโดยสารมันมีคันเดียว
เออเขาไปแล้วลูกแล้วป้าก็นั่งรถผิดมาด้วย ไปลงที่อะไรมุกดาหาร
ค่ะ
อ่าฮะก็ตีตีตัวกลับ
เออทำยังไงเนี่ยตายไม่เคยมาแล้วอยากมาแอบลูกมาด้วย
<laughs>
อืม <laughs> นี่จะได้ถ่ายอัดคลิปอยู่นะเนี่ย
แอบลงมาด้วย ผมถ่ายคลิปเลยนะให้ถ่ายได้ไหม
ไม่ได้จะรู้หมดเลยนะ
แอบลูกมาถ่ายได้
เดี๋ยว
ลูกลูกรู้แล้วลูกบอกถ้าไปถึงรีสอร์ทแล้ว
เออ
ให้โทรบอกเขาด้วย
อ๋อ
ลูกลูกเป็นครูสอนอยู่ที่นครปฐม
อืม โอ้
ครับผม
ไม่เป็นไร
<laughs> หนูจะมีความผิดไหมนี่แอบลูกมา
ป้าเป็นคอนเทนต์ให้หนูได้
เออ <laughs>
<laughs> ป้าอยากมาอยากเห็นคุณพอลลี่
อ่
ค่ะขอบคุ
อยากเห็นช่างตั้มอยาก
าเอฟซี
ณค่ะ
ตัว
เห็นแอดชัยอยากเห็นหมดเลย
ตัวจริงนะครับผมอ่า
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วหนูเป็นยูทูบเบอร์เปล่า
นะครับ ครับผมเป็น
อันนี้แมงทับพลู
ครับผมแมงทับพลูครับ
อ๋อแมงทับพลูเนี่ยเหรอในในในนั้นไม่เห็นเหมือนอย่างนี้เลยอ่ะเออ
<laughs>
ในนั้นไม่เหมือนนะในเนี้ยป้าจะกดไลค์ให้ทุกคนเลยแต่ป้ากดแชร์ไม่เป็น
จะเป็นยังไงครับ ขอบคุณครับ อ๋อครับ
อืมจ้ะ
กดติดตามกดไลค์แต่กดแชร์ไม่เป็น
โอเค ป้ามาจากกาญจนบุรีใช่ไหมอ๋ออ๋อ
ใช่ลูก ป้าจะมาสักสองสามวัน
อ่าครับอ่าพี่พอลีติดต่อที่พักหรือยัง
อืม อ๋อมีมี
ที่พัก
มีช่างตั้มถ่ายให้ดูแล้ว
ค่ะ
อ๋อนะฮะ นี่นะครับ ก็ป้าเขาก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงของพี่พอลลี่นะครับ
ใช่ตั้งตั้งแต่สองปีแล้วนะเนี่ย
อืมเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ลุงพลยังไม่มีอะไรเลย
ใช่นะฮะ
แล้วทุกวันนี้ลุงพลเนาะพูดแล้วขนลุก
ครับผม
คนดีต้องต้องได้ดี
ใช่ครับผมคนดีต้องได้ดีครับผม
ลุงพลไม่ได้ทำ
ลุงพลไม่ได้ทำนะครับ
ไอ้ไอ้ไอ้คนที่ด่าลุงพลทุกวันนั่นแหละ
ครับ
รู้ดี
ครับผม
ค่ะ <laughs> ไม่
ครับผม
ไม่พูดเรื่องไม่พูดเรื่อง
ไม่ไม่
เออไม่
คดีอะ
ไม่ไม่นะฮะ
พูดไม่พูดไม่พูดเออ
นะครับ
ลุงพลไม่ได้ทำยังไงลุงพลก็ไม่
อ่านะครับ
เดี๋ยวต้องขอขออนุญาตพาทัพภูไปทำธุระ
ได้ทำอืม
นะครับไป
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ยังไงเราก็กลับพร้อมกันเนาะ
ยกเลิกทูกันหนึ่งครับผม
ยกเลิกอะไรลูก
ทูมูฟระบบ ทูนะครับเอ๊ะมาเปลี่ยนเป็นเอไอใช่ครับผม
อ๋อถูกมุก รายเดือนอยู่สิ รายเดือนนะไม่ได้เลย
อ่านะฮะมัน
เดี๋ยวมีหมายมา
เดี๋ยว ประเดี๋ยวมันจับถ้าแล้วถ้าไม่ถึงปีแล้วมันจับเรานะลูก
มันเดี๋ยวจะมีหมาย นะครับอันนี้เดือนกว่าเองเดือนเดียวใช่
มันปรับเราใช่ใช่เพราะถ้าถึงปีปุ๊บเราไม่ต้องไปสนใจมัน
ครับผม
ป้าก็เคย
อ่าฮะ ป้ากินข้าวยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่
เรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่มานะคะ
ครับผม
เดินหาเซเว่นด้วยเมื่อกี้นี้
<laughs> รอนานไหมครับป้า
ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า
ครึ่งชั่วโมง
ประมาณถ้าอย่างช้าก็สี่สิบนาทีจาก
สี่สิบนาที
จากเอ่อกกอกมา
นะครับ
สกล หนูขับช้าแต่ถ้าถ้าตั้มขับมาน่ะประมาณยี่สิบกว่านาที
ครับ
โอ้ใช่ช่างนั้นช่างตั้มเขาซิ่ง
อ๋อ
<laughs>
อันนี้หนูถ่ายทอดสดอยู่เหรอลูก
ถ่ายคลิปครับ
เอาถ่ายคลิปเออมันตัดได้ถ่ายคลิปมันตัดได้
ครับผม ครับผม
เออถ้าถ้าไม่ดีก็ตัดออกได้
ฮะ อ่าครับผม ป้าชื่ออะไรครับผมขออนุญาตถาม
ป้าชื่อป้าอ้วนลูก
ป้าอ้วนอ๋อ
อืมมาอ้วน
นี่ครับ
ชื่อไอดีที่เข้ามา
ก็
เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อจ้ะ
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษ
ลูกที่ตั้งให้
อ่ะ
นี่นะครับก็มารับป้าอ้วนเนาะ
อยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ย
อืมก็เปลี่ยนได้นี่เนาะ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เป็นได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทัพภูเปลี่ยนให้ป้านะ ได้ไหมลูก
ได้ครับ
เวลาเม้นใครก็เป็นภาษาอังกฤษเขาก็อ่านชื่อเราไม่ออกสักที
อือฮึ
ค่ะ
<laughs> ผมก็สะกดนะตัวค่อยๆสะกดนะครับบางทีก็สะกดผิดเนี่ยก็อ่านผิดนะ
อืม
นะครับ
คือทีเขาก็อ่านเป็นภาษาอังกฤษกัน
ใช่
พอพอคอมเมนต์มาทันทีนะ
นี่นะฮะ ครับผม
ก็คุยกับช่างตั้มว่า
ฮะ
เนี่ยมีที่พักไหมเดิน
ครับ
ช่วยไปถ่ายที่พักให้ดูหน่อยได้ไหมช่างตั้มก็เดินไป
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาบอกกุญแจไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับ
อ๋อแสดงว่าที่พักนะก็ต้องเป็นของพี่แดงใช่ไหม
ใช่
อืมอ๋อไม่ใช่ของ
อ๋อ
พอลลี่เหรอ
ของพี่ จะเออ
เป็น
หุ้นกันนะคะ
หุ้นกันนะ นี่ฮะก็มารับนะครับ
แต่ว่าในส่วนนั้นนะพี่แดงเขาจะเป็นคนรับผิดชอบ
เอฟซีของพี่ อ่า พอลลี่นะครับตัวยงเลยนะฮะเนาะ
ชอบเอชชิตมันตลกดีนะ
เอฟ
ค่ะ
ซี พันแท้พันแท้เลยนะครับเนาะ
ปากแปรแปดหลอด
ไอชิตปากแปรมันตลกดี
จากกาญจนบุรีนะครับป้าอ้วนนะครับเนาะ
ถ้าอยู่ได้ยินแต่เสียงชิดนั่นแหละ
กาญจนบุรีนะครับ โอเคต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแมงทับภู ชาแนลครับขอบคุณมากครับผม